นี่สวิตช์มันไหม้
สวิตช์เด้ง
อันนี้มันร้อนจน ละลายแล้วมาซ่อมเอา มาไม่ติดเลยตอนนี้โอเคละหนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ โอเคแล้วทีนี้ Beetle นี่ไล่ระบบไฟ The Beetle ไล่ระบบไฟ ไล่ไปไล่มาเจอแล้วครับปัญหาคือสวิตช์เสีย สวิตช์แอร์ไหม้ละลายจากการ แก้ไขซ่อมแซมไปแล้ว ตอนนี้ใช้ได้แล้วเราประกอบกับ ถอดรื้อหาอย่างนี้ ไฟหายทั้งระบบ เปิดแอร์มีอะไรเลยสวิตช์เสีย คือเดี๋ยวประกอบกลับแล้ว ด้านนี้ประกอบไปแล้ว นี่มันต้องถอดออกอย่างนี้เป็นน็อตเม็ดน็อตไม่มีใส่น็อตมาเลยสิทีนี้
น่ะลืมใส่เลย ตัวเขาตัว เอามาฝากตัว
มันมีมาเปล่าตอนมาไม่มีมาเปล่าไม่รู้ เราใส่ให้มันใหม่ด้วย ตัวนี้มันก็ แตกมาแล้วรถโหลมันกรอบ ตรงนี้ก็กรอบนี่ก็แตก นี่ใส่ก็ซ่อมให้แล้ว นี่ใส่เข้าไป ใส่แล้วเสียบยึดน็อต
หลังแตกนะ
จำได้ว่าเมื่อวานอ่ะ
ใส่น็อตเลย
ไม่ออกทำแต่เนี่ย
เงี้ยอยู่เงี้ยป่ะตอนนี้ฟ้า
ที่ผมรถเยอะมากนะ
อันนี้ประกอบไปแล้วครับตัวนี้ก็ใส่แล้ว ดันมา อันนี้ อยู่แค่นี้ ก็ใส่ขา นี้จะมาล็อกตรงนี้
ไปแล้วปะ
เราถอดต้องถอดขานี่ออกเอาเลยสตาร์ทเลย
โอ้โหเกือบไปแล้ว
ใส่ขานี้ เวลาใส่ก็ ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลย เราออกก็งัดออกแล้วนี่ก็งัดออกเหมือนกัน อันนี้ก็งัดออกมา สองข้างเหมือนกันจะงัดออกงัดออก เราจะถอดตัวนี้ต้องถอดชุดนี้ออก เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ก่อน ถอดตัวนี้ต้องถอดชุดนี้ถอดเกจต้องถอดชุดนี้ออกก่อน ตัวนี้ดันออก ถอดน็อตสองบนสองตัวบน แล้วก็มาถอดน็อตข้างในนี่อีกสองตัว นะครับตัวนี้ มีน็อตข้างล่างสองตัว ตัวนี้ออกสองตัวแล้วก็มีน็อตข้างในอีกสองตัว ถึงจะถอดฝานี้ออกได้นะครับ เอาฝานี่เพราะนี้ประกบอยู่ ตัวนี้จะประกบอยู่ ก็ลงไว้เป็นข้อมูลครับรุ่นนี้
น้ำล้นแบบ
บางคนถอดไม่ถูกหลักมันก็จะ
มี หนอแตกแล้ว
โอเค อันนี้ก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับรถเชอร์ คันนี้ มาซ่อมที่นี่ประจำนะครับคันนี้ ก่อนนี้ก็มาเปลี่ยนหลายปีนะเปลี่ยนคอยเย็นไป วันนี้เป็นระบบไฟครับวันนี้ระบบไฟ แอร์สวิตช์เสีย สวิตช์เสียครับ ซ่อมแก้ไขให้แล้ว นี่แหละมันจะรถยุโรปมันจะกรอบๆหน่อย แตกครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว